สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่512นะครับมีพระสวยๆ25 รายการมานำเสนอนะครับ23 รายการแรกก็องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับ2รายการนะครับ24กับ25องค์ละ300 บาทเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปกันนี่นะครับปึ้งเข้าไปนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับ นี่นะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้หมดนะครับ เริ่มรายการที่1ของ EP ที่512เลยนะครับ เป็นพระสมเด็จเหมือนเดิมนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับเป็นรายการที่1นะครับนี่ เนื้อดีนะครับเนื้อดีเลยรายการที่1รายการที่2เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆมันๆเลยนะครับรายการที่2นะครับ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ แต่นี่เป็นพระสมเด็จเกจินะครับนี่ หลังยันน้ำเต้าก็ต้องเป็น สมเด็จท่านเจ้าคุณนอนนะครับ นี่นะครับเป็นรายการที่3นะครับ รายการที่4เป็นพระเนื้อผงนะครับพิมพ์พระเจ้า5พระองค์นะครับ เนื้อดีนะครับแต่ผมไม่ทราบออกที่ไหนอะไรยังไงนะครับเป็นรายการที่4นะครับ รายการที่5ก็ยังเป็นพระสมเด็จอยู่นะครับ ด้านบนตัดชิดนะครับนี่เนื้อหาปึกปักมากเลยนะครับเก่านะครับ รายการที่5นะครับ รายการที่6เป็นพระซุ้มกอนะครับเนื้อดินนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ ด้านหลังมีรอยนะครับดินมีลาลักษณ์นะครับ เนื้อจัดมากนะครับเฮานี้นะครับล่ำบึกเลยนะครับรายการที่6รายการที่7เป็นเหรียญรัชกาลที่5นะครับ เป็นเหรียญเสมาหันข้างนะครับหลังเก้ารัชกาลนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับเป็นรายการที่7นะครับ รายการที่8เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับหล่อโลหะผสมนะครับเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับตัดช่อนะครับเป็นรายการที่8นะครับเนี่ย รายการที่9เป็นพระเนื้อผงลงทองนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ เป็นเนื้อผงนะครับนี่ รายการที่9นะครับ รายการที่10เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระขุนแผนใบพุทราเนื้อดินนะครับนี่นะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ รายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นพระเนื้อชินเขียวนะครับ เป็นพระ จำวันหลังเป็นกงจักรและมีช้างนะครับ ไม่ทราบออกที่ไหนนะครับเป็นออกชินเขียวชินกรอบนะครับเป็นรายการที่11นะครับ รายการที่12เป็นพระเนื้อดินลีลานะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นรายการที่12นะครับ รายการที่13เป็นพระยอดขุนพลทางเหนือนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับสองสีนะครับเป็นรายการที่13นะครับ รายการที่14เป็นพระหลวงพ่อหลีเนื้อผงนะครับพิมพ์พนมมือนะครับพิมพ์นี้น่าจะออกวัดป่าของกุ้งจันทบุรีนะครับ มีกระเทาะข้างนิดนึงนะครับมุมล่างนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ พิมพ์พนมมือเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับเป็นรายการที่14นะครับ รายการที่15เป็นพิมพ์ทรงคล้ายๆภาพบางนะครับ เนื้อดินออกสีขาวๆนะครับ ไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับเป็นพระทางเหนือแน่นอนนะครับ รายการที่15นะครับ รายการที่16เป็นพระซุ้มชินราชเนื้อชินนะครับไม่ทราบออกที่ไหนนะครับ เป็นรายการที่16นะครับ รายการที่17เป็นพระพุทธนะครับพิมพ์คล้ายๆพระใสนะครับแต่พลอยหลุดไปนะครับเป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับนี่นะครับ พลอยด้านหน้าหลุดนะครับเป็นรายการที่17นะครับ รายการที่18เป็นพระขุนแผนนะครับหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับ เป็นพระขุนแผนหลวงพ่อทาบนะครับเป็นรายการที่18นะครับ รายการที่ 19 เป็นพระปิดตานะครับ เป็นเนื้อออกใบลานนะครับ เป็นพระปิดตาสองหน้านะครับ เป็นพระปิดตากุวังหน้านะครับ สองหน้านะครับ เป็นพระปิดตากุวังหน้านะครับ เป็นปิดตาสองหน้านะครับ รายการที่ 19 นะครับ รายการที่ 20 เป็นพระปิดตานะครับ พิมพ์แบบนี้เป็นสายเมืองชนนะครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้คล้ายๆถึงยุคไม่ถึงยุคแต่พิมพ์ทรงคล้ายๆหลวงปู่เฮียงวัดป่านะครับ นี่นะครับ รายการที่ 20 นะครับ รายการที่ 21 เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นทรงหนุมานนะครับ พิมพ์หลวงพ่อปานนะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับ มีผงอุดด้านบนนะครับ นี่นะครับพระค่อนข้างจะตัดชิดเข้ามานิดนะครับพระจะองค์เล็กนิดนึง รายการที่ 21 นะครับ รายการที่ 22 เป็นพระนางพญานะครับ ข้างมีอุนะครับเลี่ยมพลาสติกเก่านะครับ เป็นรายการที่ 22 นะครับ รายการที่ 23 มาในกล่องเลยนะครับ เป็นพระหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ เนื้อผงนะครับ นี่นะครับ มีจีวรแปะที่สังกตินะครับ วัดลำปางนะครับนี่ มาในกล่องแบบนี้เลยนะครับ เป็นหลวงพ่อเกษมเนื้อผงนะครับ ครบ 23 รายการนี้องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นรายการที่ 24 นะครับ เป็นพระพุทธนะครับ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับ ศิลปะทางเหนือนะครับ คล้ายๆตระกูลเชียงรุ้งเชียงแสนประมาณนี้นะครับ เป็นเนื้อออกแดงเป็นโลหะนะครับ ตูดกวงนะครับนี่ ก้นกวงนะครับ นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นรายการพิเศษรายการที่ 24 เอาที่ 300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นรายการที่ 24 นะครับ รายการพิเศษอีกหนึ่งรายการเป็นรายการที่ 25 นะครับ เป็นเลี่ยมพลาสติกนะครับ เป็นไพ่ลีลายืนนะครับ พลาสติกเลี่ยมตามรูปพระเลยครับ ก็จะงอนๆปลายหน่อยนะครับ แต่ว่าผมเรียกไม่ถูกว่าเป็นภาพพิมพ์ปางอะไรนะครับ บอกว่าเป็นลีลาไปก่อนนะเพราะว่าเขายืนแบบนี้ก็ต้องเป็นพระลีลานะครับ พร้อมห้อยเลยนะครับ เป็นรายการที่ 25 นะครับ ครบ 25 รายการนะครับ นี่ก็องค์ละ 300 บาทส่งฟรีไม่เก็บเงินปลายทางนะครับ รายการที่ 25 เป็นรายการพิเศษนะครับ ครบ 25 รายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ